มา เอาเข้ามาดิตอนนี้ทาง ครับ
ค่ะ อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ท่านตัดสินใจมอบกองทุนช่วยเหลือในครั้งนี้คะ
ครับคือเอ่อจริงๆแล้วครอบครัวผมคุณพ่อก็เป็นทหารนะครับแล้วก็พอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับก็เราก็รับรู้มาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะเอ่อเราเองก็มีโอกาสได้เอ่อได้คุยกับกองทัพนะครับแล้วก็ในกลุ่มบริษัทเองที่มีเรื่องโทรคมนาคมทั้งเรื่องมือถือเรื่องดาวเทียมก็เข้าไปช่วยอำนวยความสะดวกในช่วงแรกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเอ่อตอนนั้นท่านแม่ทัพภาคสองก็ติดต่อมาว่าในช่วงแรกๆเนี่ยพื้นที่มันห่างไกลนะครับมันไม่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะครับทั้งด้านทางด้านวิทยุแล้วก็ทางด้านมือถือนะครับแล้วก็มีสัญญาณดาวเทียมเนี่ยเข้าไปช่วยนะครับ หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้คาดไม่ได้คาดคิดนะครับว่าสถานการณ์มันจะมีความรุนแรงขึ้นมานะครับเราก็เห็นมีตอนแรกที่มีทหารที่ได้รับบาดเจ็บหรือขาขาดนะครับเราก็มีการลงไปบริจาคเงินให้กับครอบครัวเขาที่ที่ขาขาดเพราะว่าก็เห็นใจกันว่า คงจะมีความลำบากนะฮะ ทีนี้พอพอเราเห็นว่ามีการเสียชีวิตมีการบาดเจ็บมากขึ้นนะครับก็ได้ปรึกษากันกับทั้งในกลุ่มบริษัทและกับครอบครัวนะครับก็คิดว่าเราในฐานะเป็นบริษัทไทยที่เอ่อที่มีกำลังอยู่บริษัทหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นคนไทยด้วยก็อะไรก็ตามที่สามารถเข้าไปช่วยกองทัพหรือเรื่องความมั่นคงได้ก็อยากยินดีเข้าไปช่วยนะครับ ทีนี้ในเรื่องงบประมาณในเรื่องการจัดซื้ออาวุธต่างๆนะครับผมก็จะว่ากองทัพน่าจะมีอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะฮะสิ่งที่เราเข้าไปช่วยก็คงไปช่วยกับครอบครัวของที่กับทหารที่เสียชีวิตนะครับที่บาดเจ็บทุพพลภาพหรือบาดเจ็บนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราตั้งใจไว้นะครับ ผมก็วันนี้เองมันก็คนไทยส่วนมากก็แสดงความรักชาติเป็นห่วงนะครับก็อยากให้ไอ้ความขัดแย้งเนี่ยมัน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 สิ้นสุดไปนะครับแต่ระหว่างที่มันมีอยู่เองเนี่ยอะไรก็ตามที่ฐานะที่เราเป็นคนไทยนะครับเราช่วยกับกองทัพได้ช่วยกับทหารที่อยู่แนวหน้าได้เนี่ยผมก็เป็นสิ่งที่ทุกคนพึงจะทำนะครับ
วันนี้ท่านมอบ เงินช่วยเหลือเท่าไหร่ยังไงคะ
วันนี้เราได้ตั้งกองทุนไว้ประมาณร้อยล้านบาทนะครับอันนี้ก็สำหรับทหารที่ที่เสียชีวิตและบาดเจ็บนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องจะไปเรื่องยุทโธปกรณ์หรือซื้ออาวุธอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะท่านมองบทบาทของเอกชนยังไงในการสนับสนุนกำลังพลที่เสียสละเพื่อประเทศชาติคะ
ผมคิดผมคิดว่าวันนี้คนไทยส่วนมากเท่าที่ตามกระแสนะครับก็ ก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงเป็นใยนะครับในเรื่องของอธิปไตยของประเทศเรานะครับแล้วก็ห่วงความปลอดภัยของเอ่อชาวบ้านที่อยู่ตามชายแดนนะครับแล้วก็ห่วงเอ่อสวัสดิภาพนะครับความปลอดภัยของทหารที่ที่อยู่แนวหน้านะครับผมว่าทุกคนเองก็ก็รักชาตินะครับผมว่าทุกคนก็อยากช่วยหมดคนละไม้คนละมือครับช่วยเอ่อเท่าที่ช่วยได้ใครช่วยยังไงได้ให้กำลังใจหรือจะช่วยทางด้าน บริจาคเงินในนี้หน่อยๆผมว่า ทหารแนวหน้าก็รู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นนะครับ
นอกนอกจากการการอ่ามอบเงินวันนี้แล้วอะค่ะทางรัฐจะมีแนวนโยบายหรืออะไรที่จะสนับสนุนตรงนี้อีกไหมอะคะ
ก็ดูดูตามสถานการณ์ไปนะครับตอนนี้เองเราก็มีพยายามช่วยติดต่อกับกองทัพก็มีการคุยกับเราในหลายส่วนนะครับเพราะว่าเราก็บริษัทที่ทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีเรื่องการสื่อสารเรื่องดาวเทียมเยอะนะครับอะไรก็ตามที่เราไปอำนวยความสะดวกได้ช่วยได้ก็เอาบริษัทก็ไปช่วยเต็มที่นะครับก็ประเมินตามสถานการณ์ที่ที่เกิดขึ้นมานะครับก็ในฐานะที่เป็นคนไทยและบริษัทไทยนะนะครับ แม่ทัพเชิญหน่อยไหมครับ
ครับ ก่อนอื่นในนามของกองทัพบกแล้วก็กองทัพภาคที่สองนะครับต้องขอบคุณท่านประธานคณะผู้บริหารบริษัทกัลฟ์นะครับที่ ที่ได้นำงบประมาณมาเพื่อ เพื่อช่วยเหลือน้องๆลูกหลานทหารที่อยู่แนวหน้าที่ได้รับผลกระทบ จากการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ ผมต้องขอบคุณแล้วก็ ในนามของกองทัพภาคที่สองเองแล้วกองทัพบกก็จะตั้งคณะกรรมการ ขึ้นมาเพื่อ นำงบประมาณที่ท่านได้รับมอบในวันนี้ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดตามวัตถุประสงค์ของ ของทางบริษัทที่มอบให้กับกองทัพบกและกองทัพภาคที่สอง ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดครับ โดยเฉพาะกำลังพลที่บาดเจ็บและก็เสียชีวิต
ครับ
ตอนนี้ในพื้นที่มีอะไรน่าเป็นห่วง
ไม่มีครับปัจจุบันก็อยู่ในขั้นตอนของการหยุดยิงแล้วก็อยู่ในเจรจาของ จี บี ซี ครับน่าจะได้รับความชัดเจนในเร็วนี้ครับ กำลังของเราก็ ตึงกำลังแล้วก็พร้อมปฏิบัติเมื่อสั่ง
คาดคาดหวังผลของ จี บี ซี ยังไงบ้าง
คาดหวังน่าจะดีขึ้นครับ ทิศทางน่าจะดีขึ้นครับ
หลายคนมองว่าการที่รัฐบาลเตรียมที่จะฟ้องทั้งแพ่งและอาญาทางฝั่งกัมพูชาอาจทำให้การ
นั้นเป็นสิทธิ
ปะทะกันในพื้นที่มันคลี่คลายสถานการณ์ชะลอความรุนแรงลงมองไงบ้าง
ครับเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องของรัฐบาลที่ต้องทำเพื่อปกป้องสิทธิของคนไทยครับ ผมว่าถูกต้องแล้วครับ
สถานการณ์อาจจะคลี่คลายลงไหมคะความรุนแรงในพื้นที่ถ้ามีการฟ้องจริง
อันนี้น่าจะ ได้คลี่คลายไม่น่าจะมีปัญหาด้านการหยุดยิงเราให้ความร่วมมืออยู่แล้วครับ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เริ่มที่จะยิงก่อนนั้นก็ถือว่าท่านขัดมติที่เราได้ตกลงกันไว้ซึ่งมีคณะผู้ สังเกตการณ์ด้วย
ปัญหาเรื่องโดรนในพื้นที่ตอนนี้เริ่มบางเบาลงบ้างหรือยังคะ
ดีขึ้นนะโดยเฉพาะพื้นที่ตอนในดีขึ้นครับ เนื่องจากว่าเราได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ซึ่งเป็นภัยต่อความมั่นคงเรา อยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ เพื่อเอาข้อเท็จจริงให้พี่น้องคนไทยได้ได้ทราบ ครับปัจจุบันก็ดีขึ้นครับ เบาบางลงแล้วก็บางพื้นที่แทบไม่มีแล้ว
ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่น้องคนไทยที่ให้ความร่วมมือนะครับในการบินโดรนในช่วงนี้ครับ
ที่จะเจอมาส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะไหนคะเป็นการสร้างสถานการณ์หรือว่า ทดสอบแอนตี้โดรน
ส่วนใหญ่เป็นเป็นโดรนที่เป็นโดรนทั่วๆไป ครับไม่ไม่ใช่โดรนทางทางด้านการทหาร คือไม่มีกล้อง เอ่อเราก็ต้องดูว่า โดรนด้วยวัตถุประสงค์อะไรครับ อยู่ในระหว่างการสอบสวนนะครับ
มีมีข้อมูลว่าอาจจะเป็นการบินขึ้นในประเทศไทยไม่ได้มาจากฝั่งกัมพูชา
มีส่วนหนึ่งครับครับเราก็ไม่ได้ทิ้งประเด็นนะครับ ก็ต้องรอการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ทุกวันนี้เรามีการสกัดโดรนที่ต้องสงสัยมากน้อยแค่ไหนอะคะในแต่ละวัน
ทุกวันนี้เราเจ้าที่ทุกภาคส่วนได้ร่วมมือกันครับ มียุทโธปกรณ์เรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องใหม่ในในประเทศไทยประเทศไทยเราพอสมควร แต่ว่าทุกภาคส่วนเราก็ไม่ไม่นิ่งนอนใจนะครับ พยายาม หาเครื่องมือแอนตี้โดรนทุกรูปแบบ ทั้งภาครัฐและเอกชนได้ช่วยกัน อยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นครับ เราสามารถตรวจจับโดรนได้ ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวจับมือหน่อยครับให้กำลังใจท่านแม่ทัพ <laughs> อ่าฮะ ครับครับให้กำลังใจท่านแม่ทัพหน่อย
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ มี เอ เอส ด้วยนะ มี เอ เอส ด้วย
โทษนะครับ สลัดค้างไว้นิดนึงนะครับ พี่วิดีโอผมขอยืนนิดนึงได้ไหมครับสักครู่นะครับ ท่านครับขออนุญาตครับ เอาวิดีโอขอขออีก ดีไหมครับวิดีโอถ่ายก่อนก็ได้นะครับ ได้เดี๋ยวต้องจัดละ ครับสาระครับท่านครับขอขยับป้านิดเดียวครับนิดเดียวครับพอแล้วครับผม เอ่อ เอาบังบังนิดนึงครับ โอเคได้ครับ ท่านขออนุญาตนะครับ
ยิ้มหน่อย ท่านแม่ทัพกำลังใจดี
วิดีโอด้วยครับท่านครับวิดีโอด้วยครับ
ใจดีครับ
ดูได้ไหมครับพี่
ใจดีเสมอ ไม่มีไม่ดี ชีวิตเพื่อชาติอยู่แล้วครับ
หัวใจ
ใจเพื่อเธอ
แป๊บนะคะแป๊บนะคะขอด้วยนะคะแป๊บนะคะ
ครับครับครับ
ลูกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใครอยากถ่ายรูปกับดารา
อยากเหมือนกัน
อยากอยากถ่ายรูปกับดารา ถ่ายได้
อยู่อยู่ในหน้าที่อยู่ค่ะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิกำลัง
รักชาตินะถ้ารักชาติ
อุ้ย เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อันไหนนะพี่ กับ
พี่เดียครับ
ไม่ถูกก่อน
ขอโทษครับขอโทษครับผม เดี๋ยวพี่
ติดตามอยู่ที่บ้านทุกวัน
เดี๋ยวด้วยครับ
สักครู่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวคุณคีรีครับ
ครับ เป็นสนุก
ครับคุณคีรีครับสำหรับการมอบเงินสนับสนุนกองทัพในวันนี้มีรายละเอียดยังไงบ้าง
เอ่อสำหรับผม ดีใจฮะดีใจที่ได้มีโอกาส มีโอกาสที่ เอ่อ สามารถที่จะ แสดง ถึงความจริงใจ นะครับแล้วก็เป็นห่วงใย กับกองทัพ ทั้งสามเหล่าทัพนะครับที่ได้ กรุณา เสียสละ เพื่อประชาชนของเราประเทศชาติของเรา ผม เมื่อวานนี้ ก็ได้ไปมอบ ก้อนแรก ที่ทางรัฐบาล วันนี้มีโอกาส มามอบให้ท่าน ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติเรา มันเป็นโอกาสที่ อยากจะให้เห็นทุกคน มาช่วยกันสนับสนุน แล้วก็แสดงความจริงใจให้กับกองทัพนะครับก็ ความตั้งใจผมก็มีเท่านี้แล้วก็เชื่อว่ากองทัพของเรา มีความสามารถมีความแข็งแกร่งที่จะรักษา ประเทศชาติของเราแน่นอนเท่านั้นครับ
ท่านแม่ทัพพูดยังไงบ้าง
ครับต้องขอบคุณพี่คีรีแล้วก็กลุ่มผู้คณะผู้บริหารบริษัท บี ที เอส เป็นอย่างยิ่งที่ได้นำงบประมาณ มามอบให้กับทางกองทัพบกโดยกองทัพภาคที่สองในวันนี้ ก็พวกเราก็จะนำงบประมาณนี้ไปให้ใช้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าที่สุด โดยมีคณะกรรมการ ที่สามารถตรวจสอบได้แล้วก็ชัดเจนในการปฏิบัติ ซึ่งเป็นน้ำใจของพี่น้องคนไทยโดยเฉพาะของ บี ที เอส ต้องขอบคุณ คณะผู้บริหารทุกท่านในวันนี้ที่ได้ที่ได้นำงบประมาณมา ส่วนหนึ่งเราก็จะได้พัฒนาเทคโนโลยีให้กับกองทัพส่วนหนึ่งก็ไปช่วยเหลือ น้องๆทหารที่ผลกระทบจากการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ ทั้งผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บโดยทั่วถึงกันครับ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอภาพ
ขออนุญาต ให้กำลังใจกัน ขออนุญาตนะคะขอบคุณมากนะคะ
ไม่ใช่เสียงเข้า ตอนนี้เรียกว่า
ค่ะก็นี่ก็เป็นของทั้งสองบริษัทนะคะคุณผู้ชมทั้งบริษัทกัฟและทางด้านของ บี ที เอส นะคะที่มามอบอาทุนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทหารและก็ครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตและเป็นผู้บาดเจ็บนะคะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นการให้สัมภาษณ์นะคะเพราะว่าในวันนี้ก็มีทั้งสองบริษัทมามอบให้และเมื่อช่วงเช้านะคะก็ทางด้านของนาย ปานเทพและว่า ขออภัยค่ะนายปานเทพและทางด้านของนายจตุพรเนี่ยก็ได้มีการมามอบโดรนให้กับแม่ทัพภาคที่สองด้วยเช่นกันนะคะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องชาวทหารตามแนวชายแดนที่ กำลัง ปะทะกันอยู่ซึ่งขณะนี้ก็มีการเปิดเผยว่าขณะนี้ก็ มีการหยุดยิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและในวันนี้ก็จะมีการประชุม จี บี ซี ด้วยซึ่งก็ต้องรอติดตามดูค่ะคุณผู้ชมทางด้านของ The Reporters เราก็จะติดตามรายงานสถานการณ์กับคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆนะคะอย่างไรก็ตามค่ะขณะนี้ก็ขอยุติสัญญาณลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะหากมีอะไรคืบหน้าเราจะขึ้นไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งนะคะขณะนี้ก็ขอยุติสัญญาณลงค่ะ